สวัสดีค่ะ ตอนดึกๆ พี่น้อง มาพ้อกันตอนดึกๆ เนาะ มื้อนี้เนาะ บ่ได้เว้ากันตอนดึกๆ โดนแล้ว มื้อใดก็มากะง่วงนอนก็นอน เลิกงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เลย อยากมาเว้ากับพี่น้องจักหน่อยหนึ่ง <laughs> เอ้ย พี่น้อง อยู่จนโรงงานเขาเปลี่ยนเจ้าของเนาะนี่ อยู่นำโรงงานเขาจนนั่น โรงงานเขาเปลี่ยนเจ้าของ ก็บ่ได้อยู่ส่ำผู้อื่น โดนส่ำผู้อื่น ผู้อื่นอยู่โดน โดนหมู่กันเนาะ เอาก็เข้าใจอยู่นะ หมู่ลางคนก็อยู่ 20 กว่าปีพุ้นนะ ลางคนก็ 20 หลายก็ 20 ขึ้นนะก็มีนะพี่น้อง <laughs> ก็จั่งพี่ไม้แล้วก็อยู่ 20 ปีแล้ว อยู่ 20 ปี อยู่โดนแล้วเนาะ โดนโดน <laughs> โดนโดน แต่กะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องเนาะ มีงานเฮ็ดอะดีแล้ว นั่นแหละ อยู่จนเจ้าของเขาเปลี่ยนเจ้าของใหม่ <coughs> แต่ก็ยังเป็นชื่อ เป็น บอสนะพี่น้อง บอสเขาเทคโอเวอร์นะ บอสพี่น้อง ผู้ใดก็สิรู้อยู่ดอกว่าบ้านเฮาเขาก็สิใช้เครื่องไฟฟ้าของบอสทุกคนเนี่ยนะ คันของก็ดีพี่น้อง ผู้ใดก็บ้านเฮาก็สิใช้นะ สิว่าบ่แม่นน้ำหอมบอสเด้อจ้า บ่แม่นเสื้อผ้าบอสที่เขาเขียนว่าบอส บ่แม่น อันนั้นคนละอย่างกันเด้อพี่น้อง อันนี้บอส BOSCH นี่คือบอสพี่น้อง นี่บอสตัวคนละโตกัน อันนั้นบอส อันนั้นก็คือ BOOS นะ ที่ว่ากับบอสที่ว่าอันนั้นอีกอย่างหนึ่งอะนะ อันนี้บอสของโรงงานเพิ่นเนาะ ที่ว่าเฮ็ดเครื่องไฟฟ้า เฮ็ดทุกอย่างเลยพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอะนะ เพิ่นเฮ็ดทุกอย่างทั่วโลกเลยนะ ทั่วโลกเลย พนักงานเพิ่น ตอนนั้นที่ว่าเพิ่นมาประชุมตอนนั้นนะพี่น้อง พนักงานทั่วโลก 400,000 กว่าคน พนักงานทั่วโลก 400,000 กว่าคนเลยนะ นั่นล่ะ เมื่อวันก่อนเพิ่นก็มา คืออย่างเขาสิมาเปิดโตเพิ่นน่ะเนาะ เพิ่นมาเปิดว่า เพิ่นมาดูแลแล้วเด้อ ซั่นซี้นะ เพิ่นก็โทรศัพท์ เพิ่นก็แบบเปิดจอไอ้ใหญ่ๆ จอไอ้นั่นน่ะ บ้านเฮาก็ว่าเปิดโทรศัพท์คุยกันซี้เนาะ อันนั้น เอิ้นจอ LGBT L L น่ะนะ เฮ้ย เว้าบ่ถูก บ่ถูก LG <laughs> LGBT เว้าผิดพี่น้อง โทษที เปิดจอแบบโทรทัศน์ใหญ่ๆ ก็คุย ผู้จัดการไง ผู้เจ้าของเพิ่นน่ะ คุยอยู่บราซิล คุยอยู่อเมริกา เอา คุยอยู่อเมริกา แล้วก็สิมีเพิ่นคุยอยู่อเมริกา แล้วก็สิมีสาขาอีกอันหนึ่งอยู่บราซิลเพิ่นก็เปิด แล้วก็มีสาขาหนึ่งอยู่อังกฤษ เพิ่นก็สิเปิดจอคุยกันให้พี่น้องเปิดจอให้ถามคำถามเพิ่นน่ะนะเพิ่นเปิดจอให้ถามคำถามเพิ่นน่ะพนักงานผู้ใดข้องใจหยังก็ถามเพิ่นน่ะนะ แต่ตัวเพิ่นเองเนี่ยอยู่อเมริกา แต่อีกสาขาหนึ่งอยู่บราซิล แต่อีกสาขาหนึ่งก็อยู่ลอนดอนอยู่อังกฤษอะนะก็ทุกข่อยอยู่นี่นะ เขาก็ตัวเขาเองก็อยู่พุ่นแบบเปิดคุยกันเนี่ยนะเปิดก็เอิ้นหยังบ้านเฮาก็เอิ้นว่า ข่อยก็เอิ้นบ่ถูกเนาะข่อยลืม <laughs> ข่อยลืม <laughs> ข่อยลืม เปิดนั่นคุยกันนั่นล่ะ เพิ่นก็มาเนาะเพิ่นหมอเพิ่นก็มาเพิ่น คือฉันเพิ่นมาเทคโอเวอร์แล้วพี่น้องเนาะเพิ่นมาเทคโอเวอร์แต่ก็ยังมีชื่อ โรงงานเก่าอยู่นำนี่ฝั่งพีมีไฮโดรฟอร์ดนะ อันของเก่ามันก็คือไฮโดรฟอร์ดนะ ไฮโดรฟอร์ดไฮโดรลิกอันนี้ก็ บอส อันนี้เป็นของบอสนะพี่น้องเจ้าของใหม่ก็คือบอส ตอนนี้ทุกข่อยก็เป็นลูกน้องพนักงานของบอสนะ พนักงานของบอสที่ว่าเพิ่นนี่นะพี่น้องกันผู้ใดอยู่บ้านเฮามีเยอะแยะดอกเครื่องใช้ไฟฟ้าบอสอะนะพี่น้องเนาะ แต่มันแพงของไฟฟ้าก็แพงแฮง ของดีนะพี่น้องมันแพงนะ แต่อยู่เฮียนก็มีเครื่องซักผ้าอันนึง เครื่องซักผ้าบอสนั่นแหละ ไปซื้อนำร้านนะพี่น้องไปซื้อนำร้านยวนร้านอยู่นี่นี่อังกฤษนะ หมดในร้านน่ะยี่ห้อบอสแพงกว่าหมู่ ข้อยก็เลยว่าเอออยากได้ของคันว่าซื้อของติดเฮียนก็ซื้อของดีๆเนาะก็เลยว่าซื้อของบอสนี่แหละมาใส่ ใส่ดีพี่น้องใส่ดีหลาย ลางคนก็มีอัน หลายอย่างของบอสเป็นเฮ็ดนะพี่น้องของอันละของไฟฟ้าเท่านั้นนะ นั่นล่ะ เลยมาบอกสู่พี่น้องฟังว่า ซุมื้อนี้เป็นอันลูกจ้างของ Bosch Company นั่นนะบริษัทของบอสนะพี่น้อง <laughs> อยู่มา10 ปีจนเจ้าของ อยู่มา10 ปีแล้ว จนเจ้าของร้านเขาอันเจ้าของอันโรงงานเขาอัน ขายหนีพวกมึงบ่หนีกูหนีเองว่าซั่นน่ะ <laughs> พวกเธอบ่หนีฉันสิหนีเองตัว <laughs> อยากหัวเนาะบ่เล่นกัน อันหมู่ลางคนก็อยู่20 ปี15 ปี17 18 ปีไล่ไปนั่นสิพี่น้อง25คือสิแม่นมี25 ปีแล้วสูงสุดนะ นอกนั้นก็ไล่ไล่ไล่ลงมา ไล่ลงมานะ <laughs> ดีเลยล่ะกันว่าเฮาเฮ็ดงานเขาเฮามาอยู่เฮาเฮ็ดงานเฮาก็มีเงินนะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดงานก็มีเงินเฮ็ดโรงงานน่ะนะเฮ็ดงานโรงงาน นั่นล่ะ ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า อันเขาประชุมเนาะ เขาก็มีของมาฝาก มีหมวกเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ให้ทุกคนนะ ให้พนักงานทุกคน ข่อยใส่บ่ได้หัวอัน มื้อนั้นข่อยใส่บ่ได้ หัวข่อยใหญ่โพด <laughs> หัวข่อยมัดผมจุกขึ้นก็เลยใส่บ่ได้ เนี่ยพี่น้อง ของโรงงานใหม่ ของอันเจ้าของใหม่ บ่แม่นของเจ้าของเก่า ของอันเจ้าของบริษัทคนใหม่ เพิ่นแจกหมวก ก็อยู่ไปนะพี่น้องเนาะ อยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ไปเรื่อยๆ ซะมัน อยู่บ้านเฮาก็บ่มีงานเฮ็ด คันมีงานเฮ็ดก็อายุหลายปานนี้แล้ว ไผสิเอาล่ะพี่น้อง อันเบิ่งอันทุกมื้อนี้คนที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานน่ะ ก็สิมีแต่อายุหลายๆ ก็สิมีอายุหลายนะ คันว่าบ้านเฮาเขาก็บ่รับแล้วจั่งซี้นะ คันว่าบ้านเฮาเขาก็บ่รับแล้ว เพิ่นว่า อยู่นี่เขาก็ยังเอาอยู่นะพี่น้อง อยู่นี่แฮ่งถึงสิอายุ 40 50 60 60 เขาก็รับนะ เพราะยังเฮ็ดงานได้ คันว่าเธอ 60 กว่า 60 66 เขาเกษียณพี่น้อง 66 เขาเกษียณ เกิดว่าเธอยังสามารถเฮ็ดงานได้ เขาก็เอานะ เขาก็ยังรับเธออยู่ คันยังเฮ็ดงานได้นะ เขาก็รับ อันอายุอยู่ในโรงงานก็บ่ค่อยมีนะ 17 18 บ่มีนะพี่น้อง 18 19 18 19 20 นะบ่มีเลยแหละ บ่ว่าแต่ฝรั่งหรือแขกหรือไทยบ่มีเลยนะ น้อยสุดก็ 20 30 ขึ้น 20 กว่าขึ้นไปนะ น้อยสุดนะ อัน 20 กว่าคือสิมีบ่จักคนดอก <laughs> มีบ่จักคนดอกคิดว่านะ นอกนั้นมีแต่ 30 ขึ้นไป 30 ขึ้นไป นั่นล่ะ คันบ้านเฮาก็ คันว่าอายุหลายแล้วก็ เขาก็บ่อยากได้นะพี่น้องเนาะ เขาก็บ่อยากได้ แต่อยู่เมืองนอกอายุ 50 ปี แฮ่งดี เฮ็ดงานดีก็ว่าซั่น <laughs> ฝรั่งว่า ฝรั่ง อันความคิดของฝรั่งกับอันความคิดกันทางบ้านเฮาก็บ่คือกันเนาะ ก็เลยว่า เออ เนาะ คือจั่งบ้านเฮาก็ว่าอายุหลายแล้ว ไปอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานน่ะนะ ไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนั่นน่ะ อันนี้บ่แม่นนะ อายุหลายต้องไปเฮ็ดงาน เพราะว่าเขาสิบอกว่าคนอายุหลายแล้วเฮ็ดงานแบบตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดงานน่ะนะ คันว่าเด็กน้อยอายุน้อย เขาก็บ่ค่อยสนใจเฮ็ดงาน เพราะว่าเขาคิดว่าเขายังเที่ยวนะ เขายังกินยังเที่ยวนะ เขาบ่อยากสนใจเฮ็ดงานนะ เกิดว่าอายุหลายแล้วก็อยากมีครอบครัว อยากตั้งหลัก มีหลักมีฐานน่ะเนาะ มีครอบครัว มีหลักมีฐานที่มั่นคงนะ นี่คือ นี่คือความคิดของฝรั่งคือจั่งซี้ก็ ที่ว่าเป็นหยังคือฮู้ซั้น คือถามจากความคิดของหลายๆ คนซี้นะ เฮาอยู่นำฝรั่งเฮาก็ถามก่อนเนาะ ถามคือว่า อ๋อ มันแปลกเนาะ ถ้าบ้านฉันน่ะ อายุมากนะ เขาบ่รับนะ จั่งซั้นซี้ เขาไม่รับถ้าบ้านฉัน แต่เขาบอกทางเนี้ย มันก็แตกต่างกัน แต่ทางนี้เขาจะบอกว่า อายุประมาณนี้กำลังอยากมีครอบครัวสิดี อยากมีสร้างฐานะนะ บ้านเฮาเอิ้นสร้างฐานะเนาะ สร้างฐานะ ตอนอายุ 20 กว่า อายุ 20 ก็กำลังอยากเที่ยวนั่นนะ เขาสิว่าจั่งซั้นนะ ฝรั่งเป็นซั้นนะ เพราะว่าถามเขา เฮ็ดงานนำกันก็ถามเขา บอกว่า เออ เขาก็คุยกันเนาะ คือคนเฮาคุยกันสารพัดทุกเรื่องอะเนาะ คุยกันสารพัดทุกเรื่อง แต่เรื่องหนึ่งที่ห้ามคุยคือ คุยแล้วมันสิบ่ถืกกันพี่น้อง อันเรื่องที่ห้ามคุยนะ คันอยู่นำกัน อย่าคุยเรื่อง คันอยู่นำมันหลายๆ คนหลายๆ เชื้อชาติหลายทั่วโลกนะพี่น้องมาอยู่นำกันเนาะ อย่าคุยกันเรื่องอันศาสนา อย่าคุยกันเรื่องนี้ มันสิผิดกัน เพราะว่าลางคนก็ว่า เออ ศาสนานั่นดี ศาสนาเป็นซี้ ศาสนาผู้นั้นเป็นซั้น อย่าถามเขาพี่น้อง อันนี้เรื่องนี้อย่าไปถามเขาเด้อ บ่อยากให้ถามกันเรื่อง เออ เธอศาสนานั่นศาสนานี่ เพราะว่ามันสิมีคำเปรียบเทียบกันนะ แต่ที่แน่ๆ เฮาอย่าไปถามเขาเรื่องแบบนี้พี่น้อง คันว่าอยู่นำมันหลายๆ คนนะ คันอยู่นำฝรั่งหรือผู้ใดก็ซ่าง อย่าไปถามเขาคำนี้ เพราะว่าคันคุยเรื่องนี้แล้วมันก็สิมีอันอิหยังผิดหูกันจักหน่อยก็สิมีปัญหากันนะ เรื่องนี้เขาบ่ให้ถามนะ มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ บ่ต้องไปถามเขา ไผสิถืออันนับถืออิหยังก็แล้วแต่เขา รู้แต่ว่าเฮาน่ะคุยกันได้นะ คุยกันได้เป็นหมู่เป็นพวกกันได้ เธอสินับถือศาสนาอิหยังก็ซ่าง แต่เฮาเป็นหมู่เป็นพวกได้ทุกคน เนี่ย เขาจะเป็นสิ เขาสิเหมือนกับเขาให้เกียรติกันนะพี่น้อง เขาสิบ่ไปถามเรื่องจั่งซี้กันเนาะ เขาบ่ถามเรื่องกันจั่งซี้เนาะ เนาะ เฮ็ดเห็น เขาสิเป็นจั่งใด เฮาก็ อันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่ในฐานะที่ว่าเฮาอยู่นำกัน เฮาก็คุยกันดีๆ เป็นหมู่เป็นพวกกัน นี่ล่ะ นี่คือการที่เฮาอยู่นำคนทั่วโลกนะพี่น้องเนาะ เว้ายาก เพราะว่าเขาก็คือเขา เฮาก็คือเฮา เฮาก็ว่าของเฮาดี เขาก็ว่าของเขาดีจั่งซี้นะ เฮาก็บ่ต้องไปถามเขาเลยเรื่องแบบนี้นะพี่น้อง คันว่าอยู่นำมันกันหลายๆ คนนะ สิ่งที่ไม่สมควรที่จะคุยกันคือเรื่องนี่แหละ เรื่องศาสนาเนี่ยพี่น้อง ศาสนา เชื้อชาติเนี่ยนะ ถามว่าเธออยู่ประเทศใด แต่นั่นก็พอ นั่นน่ะ บ่ต้องไปถามเขาเรื่องอันศาสนาวัฒนธรรมอันนั้นอันนั้นบ่ได้พี่น้องอย่าถามนะถามก็จะมีเรื่องผิดกัน นะเพราะว่ามันเคยมีนะพี่น้อง มันเคยมีนะ เพราะว่าก็ถามแล้วมันก็สิมี แข้งใจกันนะพี่น้อง เนาะ คันถ้าเว้าผิดไปหน่อยนึงก็แม่นแล้วล่ะเริ่มมื้อนี้นั่นล่ะที่แน่ๆก็อย่าถามกันเนาะกันผู้ใดเกิดผู้ใดมีหมู่เฮ็ดงานเป็นหมวกหมู่หลายๆเชื้อชาติมาอยู่นำกันเนาะ ก็อย่าไปถามเขาเรื่องหมู่นี้เนาะ เพราะว่าก็ถามก็จะมีปัญหากันนั่นแหละพี่น้องก็เลยมาเว้าสู่กันฟังว่านี่ล่ะอยู่โรงงานโดนโดน จนเจ้าของโรงงานนั่น <laughs> อันผู้จัดการคนหนึ่งก็ย้ายไปแล้วผู้จัดการคนหนึ่งก็ไปแล้ว อัน พวกพนักงานก็ยังอยู่คือเก่า <laughs> เจ้าของโรงงานก็เลยอันเปลี่ยนเจ้าของซ้ำนี่แต่เปลี่ยนมาก่อนก็ใหญ่กว่าเก่านะพี่น้อง เปลี่ยนเจ้าของกะ เจ้าของใหม่มา ใหญ่กว่าเจ้าของเก่าหลายสิบเท่าเลยบัดนี้ หลายสิบเท่าเลยนะ จากเจ้าของแต่ก่อนสมัยก่อนกันแต่ก่อนก็ว่าเจ้าของเก่านี่ ไฮเดรฟอร์ดนะก็จะว่าใหญ่พอแห้งแล้วนะ เขาก็ว่าเขาน่ะที่หนึ่งของโลกคือกัน มาเป็นของบอสเนี่ยเขาก็ที่หนึ่ง double ที่หนึ่งในโลกนั่นน่ะเพิ่นก็ยังว่าเลยนะ พนักงานก็400,000กว่าคนณตอนที่ประชุมเมื่อปีที่แล้วณตอนนี้ที่หลายปานใดนะ คันรวมมาเฮาไปเนี่ยนะเฮาก็เป็นพันเนาะ ก็สิหลายปานใดพี่น้องคิดเบิ่งนั่นล่ะ ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะว่า เป็นจังซี่จังซี่เลิกงานมาแล้วก็เลยอยากเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เว้ากันโดนว่า <laughs> บ่ได้เว้ากันโดนแล้วเรื่องซี้เนาะพี่น้อง เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ โอเคนะพี่น้อง อันขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางมานี่สิไปนอนแล้วจ้า สิมาสู่พี่น้องฟังโอเค โอเคจ้าสวัสดีค่ะ Good night ค่ะ